วันที่ เจ็ด มกราคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเพิ่ม
死亡的个案没有
ห้าสิบแปดราย
啊，那最近。
ในจำนวนนี้ สามสิบห้า รายมาจากสหรัฐ นอกจากนี้คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนขยายวงกว้างออกไป พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่ ราย โดย หนึ่ง รายเป็นพนักงานหญิงของบริษัทรักษาความปลอดภัย อีก สาม รายเป็นสมาชิกชมรมร้องเพลงและครอบครัว ยอดติดเชื้อสะสมคลัสเตอร์นี้เพิ่มเป็น สิบสอง ราย โดย สี่ รายเป็นสายพันธุ์โอมิครอนและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ลดระยะห่างของการฉีดวัคซีนเข็มสามกับเข็มสองเหลือ สิบสอง สัปดาห์
现在从啊一月七号起，哈 COVID 十九疫苗追加剂，哈间隔缩短为至少十二周。
รถฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเร่งฉีดพ่นยาที่หน้าประตูและบริเวณโดยรอบชมรมร้องเพลงที่พบติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนจนถึงขณะนี้สมาชิกชมรมร้องเพลงติดเชื้อแล้วสี่รายโดยช่วงกลางดึกของวันที่ หก มกราคมพบเพิ่ม สาม ราย ในจำนวนนี้ สอง รายเป็นสมาชิกชมรมร้องเพลง ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นครอบครัวของสมาชิกชมรมดังกล่าว เนื่องจากพำนักร่วมกันจึงได้รับแจ้งให้ไปตรวจคัดกรองด้วย ซึ่งผลตรวจเป็นบวก เจ้าหน้าที่ด้านการป้องกันโรคมีความเห็นว่าอาจเป็นการระบาดในรอบสองแล้ว และเพื่อค้นหาต้นต่อการติดเชื้อ ผู้ว่าการเถาหยวนมีคำสั่งให้ขยายการตรวจคัดกรองไปถึงครอบครัวของผู้สัมผัสด้วย
经常歌友会的部分，那么扩大采检是必要的。那包括同住的家人，那也要通知。
นอกจากนี้ผู้ติดเชื้อรายหนึ่งมีบุตรสองคนเรียนอยู่ในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตจงลี่นครเถาหยวนเพื่อป้องกันการระบาดขยายวงกว้างทางโรงเรียนแจ้งผู้ปกครองว่าจะปิดเรียนในวันที่ เจ็ด มกราคมนี้เป็นเวลาหนึ่งวัน โรงพยาบาลกำลังเร่งทำความสะอาดและฆ่าเชื้อห้องผู้ป่วยเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยโควิดเมื่อวันที่ หก มกราคม ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศให้โรงพยาบาลที่รับรักษาผู้ป่วยโควิดในไทเป นิวไทเป และจีหลง เร่งจัดห้องสำหรับผู้ป่วยโควิด ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สาม วัน คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนมีผู้ติดเชื้อสะสม สิบสอง ราย ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแสดงว่าน่าจะมีการระบาดอย่างน้อย สอง รอบ และช่องโหว่ที่เกิดขึ้นที่สนามบินครั้งนี้ทำให้เชื้อโควิดแพร่กระจายเข้าสู่ชุมชนแล้ว
有好几个人呢，已经疫调到他头上的时候呢，他才告诉你他人不舒服。啊，他都生病可能快一个礼拜，他也没有去做任何检验。
ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่ายังต้องมีการติดตามคลัสเตอร์นี้อย่างใกล้ชิดอีกหนึ่งเดือนจึงจะแน่ใจว่าส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือไม่พร้อมกันนี้ยังได้เรียกร้องประชาชนว่าหากมีอาการในระบบทางเดินหายใจต้องรีบไปตรวจคัดกรองทันทีและช่วงตรุษจีนให้หลีกเลี่ยงไปยังสถานที่ที่มีคนแออัดขณะนี้หลายเมืองอาทิไถจงประกาศมาตรการป้องกันโรคช่วงตรุษจีนผู้ที่ทำงานในกิจการที่มีความเสี่ยงสูงต้องฉีดวัคซีนสองเข็มครบ สิบสี่ วัน พนักงานร้านอาหารต้องสวมหน้ากากและเฟสชิลด์ห้ามเดินไปกินไปออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากอนามัยจะถูกปรับเงิน สำนักสถิติและบัญชีกลางเปิดเผยว่าเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ แตะระดับ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเป็นเดือนที่ ห้า ตลอดทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ทำสถิติสูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี สินค้าอุปโภคบริโภค สิบเจ็ด รายการมีค่า ซี พี ไอ สูงถึง สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เฉพาะไข่ไก่สูง สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
那因为最近那个天气比较寒冷啊，那产量比较减少，所以蛋价的涨幅是扩大的。
ช่วงก่อนหน้านี้อากาศหนาวทำให้ไก่ออกไข่น้อยลงประกอบกับราคาอาหารสัตว์แพงขึ้น อีกทั้งเดือนมกราคมนี้เกิดไข้หวัดนกระบาดที่เมืองจางฮั่วต้องฆ่าแม่ไก่ทิ้ง สองหมื่นห้าพัน ตัว ทำให้ราคาไข่ไก่ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาทะยานขึ้นต่อเนื่องจากชั่งละ ยี่สิบแปด เหรียญเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ เหรียญ ทั่วโลกกำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนยูเรียอันเนื่องมาจากจีน ซึ่งเป็นประเทศส่งออกรายใหญ่ เริ่มจำกัดปริมาณการส่งออกตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ส่งผลให้ราคายูเรียในไต้หวันถีบตัวสูงขึ้นจากเมื่อปีก่อน ตันละ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ทะยานขึ้นเป็นตันละ แปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ยูเรียเป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ย คณะกรรมการการเกษตรไต้หวันย้ำว่ารัฐบาลจะอัดฉีดงบประมาณเพื่อช่วยเหลือภาคการเกษตรเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญไต้หวัน สำหรับภาคอุตสาหกรรมนั้นยูเรียเป็นสารสำคัญที่ใช้ในการช่วยขจัดมลพิษจากเครื่องยนต์ดีเซล กระทรวงเศรษฐการย้ำว่าซัพพลายเออร์ในไต้หวันยังมียูเรียคงเหลือในคลังเพียงพอต่อความต้องการในอีก สาม เดือนข้างหน้า
有几个特性啊，
อย่างไรก็ดีรัฐบาลจะพยายามหาทางร่วมมือกับประเทศที่ผลิตยูเรียเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป
啊，把它应该把它视为战略物资。第一个，它稀少性；第二个，啊，主要。